หลายคนมีปัญหาในเรื่องนี้ครับ เรื่องของการสื่อสารวันก่อนนะครับผมไปคุยกับเพื่อนนะเพื่อนก็บอกว่า กูทำงานเนี่ยรู้สึกพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ะ ซึ่งพอผมฟังอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า ปัญหาเนี้ยมันโดนหลายคน แล้วผมเองก็เป็นผมเลยทั้งติดอ่างทั้งพูดไม่รู้เรื่องทั้งโอ้โหแจ็คพอตแตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากที่จะมาทำพอดแคสต์เนี้ยเพื่อแชร์ความรู้เรื่องการพูดครับนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องรูปแบบของการพูดกันก่อนนะครับการพูดหลักๆแล้วเนี่ยมีอยู่ 4 แบบครับ แบบแรกคือแบบที่เนี่ยผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นการพูดแบบเหมือนพูดหน้ากล้องนะครับนะพูดทางเดียว อันนี้เนี่ยคือจะไม่มีฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่เนี่ยจะไม่ได้แบบตอบกลับว่าแบบ โย่เป็นไงอะไรอย่างนี้ แต่คือผมเนี่ย 100% เลยนะครับเป็นคนที่พูดหลักๆเนาะซึ่งจะเห็นการพูดแบบนี้ได้ในไหนบ้างใน YouTube แบบพวก live stream ของในอาร์มอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าทักษะเนี้ย มันดียังไงมันจำเป็นไหม มันจำเป็นครับสำหรับอะไรสำหรับหนึ่งก็คือสำหรับการที่คุณ พยายามทำความเข้าใจ topic หรือเนื้อหาอะไรสักอย่าง นะแล้วคุณก็พูดกับตัวเองเนี่ยพยายามทำความเข้าใจมันพยายามอธิบายมันให้มันง่าย อย่างที่2ก็คือถ้าคุณเป็น content creator นะหรือคุณเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์หรือทำคอนเทนต์อะไรก็ตามนะแล้วอยากที่จะ ขายบางสิ่ง หรืออยากที่จะแชร์ไอเดียอะไรบางอย่างนะครับไอ้ทักษะเนี้ยมันก็จำเป็นนะเพราะว่าคุณต้องพูดให้เขาสนใจหรือว่าพูดให้เขาแบบอยากฟังพูดให้เขาได้ประโยชน์นะแล้วพูดยังไงให้น่าฟังอีกเนาะซึ่งก็นี่ก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งซึ่งนี่ก็คือการพูดอย่างที่1เนาะพูดหน้ากล้องพูดอธิบาย แบบที่2ก็คือเป็นการพูดแบบสนทนา คือเอาง่ายๆคือคุณพูดกับเพื่อนแหละมีคุณนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วเพื่อนนั่งอยู่ตรงข้ามเนี่ยแล้วพูดกัน ส่วนตัวผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่มีความยากมากกว่า คือถ้าไม่ใช่เพื่อนนะครับถ้าเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยรับรองว่ายากมากกว่าแน่ๆเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า เขาชอบเรื่องอะไรหรือว่าเราควรจะถามอะไรเงี้ย คือบางทีเราอาจจะรู้แหละแต่ว่า เรา มันกังวลอะใช่ไหมมันแบบตื่นเต้นอะแล้วเราจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงนะครับ วิธีแรกที่เอาจริงๆนะคือวิธีแรกครับคือแบบพยายามออกไปพูดให้บ่อย นะครับนะพยายามแบบสื่อสารกับคนให้บ่อย นะพยายามบอกเขาว่าเราต้องการ อย่างนี้หรือว่า หรือว่าพี่ชอบอะไรครับหรืออะไรเงี้ยนะทำความรู้จักกับคน นะซึ่ง ไอ้อันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเก่งเลย ผมไม่เก่งเอามากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าแบบ จริงๆมันอาจจะเป็นด้วยที่ผมติดอ่างด้วยแล้วพอเวลาไปพูดแล้วมันติดอ่างแล้วก็เลยทำให้ ไม่อยากพูดแล้วก็แบบอยาก ออกจากตรงนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าการที่เราคุยกับใครบางคนเนี่ยมันเป็นการที่เรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะเพราะอะไรครับเพราะมันมีการถามคำถามกันเนาะแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะการคุยคนเดียวเนี่ย มันก็ดีนะครับเพราะเราควบคุมได้ไงเราแบบ ถึงแม้แบบเราจะติดอ่างอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไปตัดเอาทีหลังก็ได้ใช่ไหมแต่พอเราคุยกับคนคนนึงเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยครับมันไม่มีแบบ ไปตัดคลิปมันไม่มีไปแบบย้อนกลับอะคือมันคืออยู่กับปัจจุบันจริงๆแล้วก็มันมีการแบบ ถามคำถามนะครับคุยกับตัวเองเนี่ย มันมีไหมคำถามบอกเลยว่าเราก็อาจจะตั้งคำถามมาก็ได้หรือเราอาจจะแบบเขียนคำถามมาแต่ ไอ้พวกนั้นนะครับมันเป็นคำถามที่มาจากไหนมาจากในกรอบความคิดเรานะมันมาจากในกรอบของเราซึ่ง คำถามที่ดีเนี่ยนะครับหรือว่าคำถาม ที่ มันทำให้เกิดความครีเอทีฟเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันไม่ได้มาจากในกรอบของเราแต่คือมันมาจากการที่เราไปเจอกับกรอบของคนอื่นนะครับเนาะ แล้วพอเราไปคุยคนอื่นเนี่ยแล้วเขายิงคำถามมาอย่างเงี้ยคำถามที่เราไม่คาดคิดเนี่ยมันทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นการคุยกับคนอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าเราจะคุยไงให้ เขาเข้าใจ นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันใน episode ถัดไปเนาะแต่ทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีรูปแบบที่2คือการ พูดสนทนาเนี่ยนะครับถ้าเราขาดอย่างที่3ไปเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยพังหมดเลยนั่นก็คือ body language นะครับ การที่เราใช้ร่างกายเนี่ยการขยับร่างกายการทำท่าเนี่ยก็ไปถือว่าเป็นการพูดอย่างหนึ่งเนาะซึ่งไอการขยับร่างกายการขยับมือการทำสีหน้าหรือว่าสายตาอะไรเงี้ย นับว่าเป็นอีกโจทย์หนึ่งเลยนะครับที่ค่อนข้างยากนะแต่ว่ามันเกี่ยวข้องหมดนะครับกับทั้งรูปแบบการพูดที่1แล้วการพูดหน้ากล้องเนาะกับการพูดที่2นะครับก็คือการพูดกับใครบางคนเนี่ยคือมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยแม้กระทั่งตอนที่ผมพูดอยู่เนี่ยถึงแม้ทุกคนจะไม่ได้เห็นว่าผมทำหน้าหรือทำท่าทางอะไรยังไงเนาะแต่ผมก็กำลัง ยิ้มนะผมกำลังยิ้มอยู่นะเพราะว่าพอผมยิ้มแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเสียงโทนเสียงผมเนี่ยนะครับมันดูฟังดู สูงขึ้นมันดูฟังดูแบบผมว่ามันน่าฟังขึ้นมันดูแบบเป็นมิตรขึ้นนะครับเทียบกับถ้าผมทำหน้าแบบบึ้งๆแล้วแบบ พอแล้วผมก็จะพูดต่อไปอย่างเงี้ยแบบหน้าบึ้งๆเครียดเครียดอะเห็นไหมมันจะแบบ โทนเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปตามแบบสีหน้าท่าทางของเรานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะใช้ body language ของเราได้ดีเนี่ยเราก็จะสื่อสารอารมณ์และความรู้สึกของเราได้ตรงมากยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือเป็น topic ที่3เนาะส่วนรูปแบบที่4คือการส่งข้อความคุยกันนะแบบการแชทการอีเมลการเขียนโพสต์อะไรเงี้ยเป็น แบบเขียนซะมากกว่า อันนี้เป็นอีกช่องทางสื่อสารหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมว่าเกิน 80% อ่ะทุกคนอ่ะคือพิมพ์หากันอยู่ตลอดนะว่าจะเป็นเพื่อนว่าจะแฟนหรือจะแบบกับแม่ก็ตามเนี่ยนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ฮอตนะแต่ว่าผมจะไม่ได้โฟกัสมากนะครับในพอดแคสต์นี้เนาะเพราะว่าพอดแคสต์นี้ผมจะโฟกัสในเรื่องของการพูดแบบออกเสียงมากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของการสื่อสารแบบแชทอย่างเงี้ยจริงๆก็ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะครับมันเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยนะของการพูดคุยการสนทนากันเนี่ยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เสียงนะครับแต่มันใช้การมองเห็นเนาะใช้ text ใช้ข้อความ ซึ่งถ้าเรามองให้ลึกลงไปเนี่ยมันสามารถเป็นได้ หลายอย่างมากๆเลย มันสามารถต่อยอดไปได้กระทั่งการเขียนสคริปต์การเขียนสคริปต์ใน YouTube การเขียนบทความไปกระทั่งการเขียนหนังสือนะเขียน story เรื่องราว นะครับความตั้งใจของผมเนี่ยในพอดแคสต์เนี้ยก็คือใน100วันเนี่ยนะครับผมจะอัดพอดแคสต์เนาะ เกี่ยวกับเรื่อง การพูดเป็นหลักเนาะผมเน้นเรื่องการพูดก่อนเพราะว่าผมคิดว่า area เนี้ยมันเป็น area ที่สำคัญแล้วก็ คือเราได้แบบใช้แบบเราต้องใช้งานจริงๆนะครับการพูดการ สื่อสารเนี่ยถึงแม้ว่า ที่ผมฝึกหลักๆนะอาจตอนเริ่มแรกเนี่ยคือพูดกับ หน้ากล้องนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าแรงเสียดทานมันน้อยกว่า พูดกับคนอื่นเยอะนะแต่เดี๋ยวพอรายการมันเริ่มแบบผมคิดว่าพอพอดแคสต์เนี่ยมันเริ่มทำไปถึงสัก 10-20 ตอนเนี่ยผมก็อยากจะเชิญ ใครหรือแบบ เชิญคู่สนทนามานะครับแล้วก็จะได้ อัปเกรดเลเวลของตัวเองไป มากกว่านี้นะผมอยากจะพูดเก่งกว่านี้นะครับเนาะคือใจจริงเลยแล้วก็แต่คือผมไม่อยากจะเก่งคนเดียวไงผมก็เลยแบบคิดว่าถ้าทำพอดแคสต์นี้ด้วยเนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมา ร่วมเดินทางไปด้วยกันเก่งขึ้นไปด้วยกันนะครับก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะขอบคุณที่รับฟังครับเราเจอกันใน episode หน้าของ SaySpeak สวัสดีครับ
SaySpeak. Better habit, better you.